น้ำ ฟ้า ป่า เขา
ช่วยเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยน้ำฟ้าป่าเขาเพื่อให้เราอยู่ได้
ทุกอย่างเกิดมาเพื่อ
เกื้อประโยชน์กัน
ที่นี่
อุทยานแห่งชาติทับลาน
อำเภอ
วังน้ำเขียว
จังหวัด
นครราชสีมา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทับลาน อุทยานที่ใหญ่เป็นที่สองของประเทศไทย ครอบคลุมจังหวัดใดบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชิชนกปราบทุกข์นะคะ นักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการค่ะ ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ ค่ะ ก็ทับลานเราครอบคลุมจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็จังหวัดนครราชสีมานะคะจำนวนที่สองจังหวัดค่ะ
พื้นที่กี่อำเภอครับ
พื้นที่ครอบคลุมห้าอำเภอค่ะ ก็มีเนื้อที่ดูแลรับผิดชอบทั้งสิ้นหนึ่งล้านสี่แสนไร่คร่าวๆค่ะ
ครับ ก็มีทั้งความงามตามธรรมชาติอะเนาะแล้วก็คายออกซิเจนให้กับผู้คนได้อากาศได้ความร่มรื่นได้ทัศนียภาพได้ความสวยงามมหาศาล
ใช่ค่ะ
เนาะของสองจังหวัดนี้ แต่ว่าปัญหาที่เขายังคงแก้กันอยู่ก็เรื่องการรุกป่าเนาะต้องแก้ตลอดไป
ค่ะ
การไล่ล่าสัตว์ป่าต้องอาศัยความร่วมมือ
ค่ะ
แต่เห็นบอกว่ามีหลายหมู่บ้านให้ความร่วมมือกับเราดีมากเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
ได้ค่ะก็จริงๆแล้วพื้นที่ทับลานของเราอะค่ะนอกเหนือจากงานเรื่องของการท่องเที่ยวก็จะมีด้านเรื่องของการปรับป้องกันแล้วก็ปราบปรามค่ะแล้วก็ที่เห็นกันชัดๆก็จะมีปัญหาเรื่องช้างป่านอกพื้นที่ซึ่งทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็การผลักดันช้างป่าค่ะปัจจุบันเนี่ยทางชุมชนก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือทางหน่วยงานภาครัฐเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะก็แหล่งท่องเที่ยวหลายๆแห่งเนี่ยทางชุมชนก็ได้มาช่วยพัฒนาส่งเสริมแล้วก็เกิดรายได้แล้วก็ผลักดันช้างป่าก็ได้กำลังจากชุมชนเนี่ยค่ะเป็นหลักคอยช่วยเหลือเรา
ครับเพราะว่าหลักการมันอยู่ที่ว่าการร่วมมือกันการร่วมมือกันเนี่ยกำลังเจ้าที่ไม่พอหรอกแต่ได้พี่น้องชุมชนเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วชุมชนก็ได้ผลตอบแทนจากจากนักท่องเที่ยวไป
ใช่ค่ะ
เงินมาเงินไปเงินมาหมุนไปอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะก็เป็นการพัฒนากันอย่างแบบมีการร่วมมือกันบูรณาการกัน
ครับ เอ่อวันนี้มันก็หลายปีผ่านมาอนาคตข้างหน้ามีแผนมีผังวางไว้ยังไงบ้างครับอุทยานนี้
ก็ในส่วนของอุทยานค่ะปัจจุบันเองเราก็มีความร่วมมือกับชุมชนในหลายภาคส่วนมากยิ่งขึ้นซึ่งเราพยายามที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งสองจังหวัดทั้งปราจีนบุรีแล้วก็นครราชสีมาค่ะโดยเน้นการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมกับชุมชนเป็นหลักในทุกๆแหล่งท่องเที่ยวค่ะเพื่อให้เกิดรายได้ของตัวชุมชนด้วยแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเราเองก็ได้รับการพัฒนาด้วยค่ะ
อ่า พอจะมีสถิติบันทึกไว้บ้างไหมครับว่าประมาณการที่พี่น้องเข้ามาเที่ยวในทับลานเนี่ยปีปีหนึ่งประมาณ
ค่ะก็ปีปีหนึ่งเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ เก้าหมื่น คนได้ค่ะก็เงินรายได้เราอยู่ประมาณที่สองล้านกว่าๆค่ะ
อ๋อ โอ้ครับครับ
ในแหล่งท่องเที่ยว
นะครับนั่นก็เป็นเงินจากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ก็กลายเป็นสิ่งที่มาพัฒนานะครับอุทยาน
ค่ะ
สืบไป แล้วก็ นะครับ ปัญ ปัญหาที่เราอยากจะขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวขอความร่วมมือกับชุมชนบางบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจเราพอจะบอกได้ไหมครับมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถ้าเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติในทุกๆแห่งนะคะก็อาจจะเป็นการขอความร่วมมือเรื่องของ
อ่า อืม
การไม่นำขยะประเภทพลาสติกเข้ามาในพื้นที่แล้วก็การดูแลเรื่องของความสะอาดเรื่องของขยะค่ะเพราะว่าตัวเศษขยะเนี่ยค่ะพอเราอยู่ตามแหล่งน้ำเลยเนี่ยก็จะส่งผลเป็นมลพิษแล้วก็อันตรายต่อสัตว์ป่าด้วยค่ะในทุกๆแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของขยะพลาสติกที่มีการรณรงค์อยู่ค่ะในปัจจุบันค่ะ
อืม ครับ อืมอืม อืม อืม ครับ แล้วก็ตอนนี้เราเรายืนอยู่หน้าน้ำตกเลยนะฮะ
น้ำตกม่านฟ้าค่ะ
น้ำตกม่านฟ้า ซึ่งภายในอุทยานทับลานเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายยังมาส่องฝูงกระทิงได้
ค่ะใกล้ๆเราจะมีฝูงกระทิงที่ให้ชมได้ที่เขต
อ่า อ่าอ่า
เอ่อที่เขาแผงม้าค่ะ ค่ะ
อ๋อ
สามารถชมกระทิงได้ค่ะ
ช้างพอหาชมได้ไหมครับ หรือไม่ได้เชิญเข้ามาเอง
ช้าง เอ่อ ถ้าเป็นส่วนของทางทับลานก็เขาจะออกมาหากินในในตามแนวขอบค่ะ
<laughs> อ่าอ่านอกจากนั้นก็ยังมีนอกจากน้ำตกที่เรายืนน้ำตกอะไรนะฮะ น้ำตกเนี้ย
ก็จะมีน้ำตกม่านฟ้าตรงนี้ค่ะแล้วก็ในแผนภาคหน้าเราจะมีการพัฒนาน้ำตกสวนห้อมเพิ่มเติมเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้มาเล่นน้ำตกตลอดปีค่ะ
อ่า อ่า นะครับ
ค่ะ
ค่าเข้าชมก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
อ่ายังมีผาอะไรฮะ
ก็จะมีแหล่งชมเก็บตะวันที่สวยที่สุดนะคะในวังน้ำเขียวก็เป็นผาเก็บตะวันค่ะก็จะอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวเช่นกันค่ะ
ก่อนที่ตะวันจะลาลับไป
ก่อนที่จะตะวันจะลาลับไปค่ะก็มาเก็บตะวันด้วยกันนะคะ
หมายถึงว่าเราเอามือไปยืนงี้ได้เลย
เราสามารถที่จะ
อืมอืม
รับตะวันที่รับขอบเขาได้เลยค่ะ
อืม อื
ค่ะ
มเนาะ
ค่ะ
ก็นี่คืออีกหนึ่งอุทยาน อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนครมากนัก แล้วก็เชื่อว่าพี่น้องในทั่วทุกภูมิภาค ก็ได้มาสัมผัสกันแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่า <laughs> ต้องถามว่าทำไม หินกับน้ำต้องมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะเพราะว่าหินกับน้ำก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของส่วนประกอบของธรรมชาตินะคะที่มีอยู่ตามธรรมชาติค่ะแล้วก็ที่เห็นด้านหลังของเรานะคะก็คือฉากของน้ำตกม่านฟ้าค่ะซึ่งเป็นม่านฟ้าที่เกิดจากหินแล้วก็ธรรมชาติที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ
อืม อืม โอ้
ค่ะ
สวยงามตระการตาโดยเฉพาะในช่วงสิงหาหรือกันยาช่วงนี้นะแต่นี่มันเริ่มจะไปปลายฝนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเราจะมีภาพเดิมๆให้ดูด้วย
ใช่ค่ะ
งามขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าฟ้าใหม่ท่านก็กลับมาดูได้
ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
อ่า อุทยานแห่งชาติทับลานแห่งนี้นะครับมีน้ำตกอยู่หลายที่แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะ
ค่ะ ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ
อ่า นะครับก็ ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศพื้นที่นะ
ค่ะ พื้นที่รับผิดชอบเราใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยค่ะ
อ่าอ่าแล้วประเทศอันดับหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
อันดับหนึ่งอยู่ที่แก่งกระจานนะคะ เราเป็นอันดับสองค่ะ
โอ้ อ่า
ค่ะ
อันดับสองแต่ว่าก็ความงามความสวยก็ไม่น้อยหน้าใคร
ค่ะ
อ่าน้ำตกนี้ ถ้าเขาบอกน้ำตกบอกคนก็อยากกิน
ค่ะ
แต่นี่กินไม่ได้
อันนี้กินไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำตกพื้นที่ด้านบนก็จะมีพื้นที่ชุมชนด้วยเกษตรกรรมด้วยค่ะก็
<laughs> อ่าอ่า
ไว้ชมความงามค่ะ
อ่า
ไว้ชมความงาม
ห้ามกินบางคนมาสั่งน้ำตกไม่ได้
ไม่ได้นะคะ กินไม่ได้
อันนี้มาชมเฉยๆนะครับ
ค่ะ
ชมธรรมชาติชมน้ำชมหินชมป่าไม้นอกบริเวณใกล้ๆนี้ก็มีอีกหลายพื้นที่นะครับถ้าท่านเข้ามาทับลานหรือจิ้มปักหมุดลงไปแล้วเนี่ยท่านจะรู้เลยว่ามีอะไรอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะ ถือว่าเป็นเสน่ห์หนึ่งของจังหวัด
นครราชสีมาค่ะ <laughs>
<laughs> หรือเมืองหญิงกล้านะครับท่านคุณหญิงโมทางสาวบุญเหลือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ ปูลานปูลานตายแล้ว แล้วปูลานนี่ก็เป็นที่มาของชื่ออุทยาน
แห่งชาติทับลานค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทำไมเขาตายซะแล้วครับ
ค่ะ เพราะว่าปู่ลานด้านหลังของเรานะคะ ก็มีอายุราวๆหกสิบถึงแปดสิบปีได้ค่ะ
อืม
ก็ครบอายุขัยของเขาแล้ว เมื่อเขาครบอายุขัยเขาก็จะมีการออกดอกออกผล
อืม
แล้วก็
อืม
จะตายตามอายุขัยของเขาค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แต่ใช่ว่าปู่ตายแล้ว เอ่อเอ่อลูกหลานจะหมดไป
ค่ะ
ไม่หมด
ไม่หมดค่ะ
นะครับ ด้านหลังเรายังมีที่เกิดใหม่มาเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ นี่คือที่มาของชื่ออุทยานแห่งชาติ
ทับลานค่ะ
ครับอันนี้ไปดูหลานเหลนกันนะครับ
ค่ะ
หลานเหลนของเอ่อต้นลาน
ค่ะ
ก็ยังคงเกิดขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
มันเป็นไม้ตระกูลปาล์มถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นตระกูลปาล์มค่ะ เป็นใจแอนปาล์มค่ะ ต้นลาน
ทางเหนือเราก็เรียกว่าต้นตาวลูกตาวอย่างนี้นะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นลานป่าธรรมชาติค่ะ
ใช้ประโยชน์นำใบมันไปถักทอใช่ไหมฮะหรือยังไง
ค่ะ ก็ถ้าเป็นตัวผลของเขาค่ะทางชุมชนก็มีการนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปก็คือเป็นลูกลานลอยแก้วค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการนำชิ้นส่วนของกระดูกเขาเรียกกระดูกลานค่ะบางส่วน
โอ้ อืม อ่า
แล้วก็พวกเส้นใยสายใยเนี่ยไปสานเป็นกระเป๋าเป็นอุปกรณ์ต่างๆ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วในช่วง
ค่ะวันนี้
ช่วงหนึ่งอะนะที่เขายืนต้นตายหมดอายุไขเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทราบว่าทางเราก็ทำการเพาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ทางอุทยานแล้วก็ทางชุมชนค่ะ
อืม
ก็จะมีการนำลูกลานบางส่วนค่ะไปเพาะเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนของต้นลานในพื้นที่เพื่อทดแทนต้นลานที่ถึงอายุขัยแล้วเขาก็ได้ล้มตัวลงค่ะในพื้นที่ค่ะ
อืม อืม อืมเนาะเดี๋ยวช่วยกันปลูก
ใช่ค่ะ ช่วยกันปลูกช่วยกันดูแลค่ะ
อนุรักษ์ไว้ เพราะฉะนั้นคำว่า อุทยานแห่งชาติทับลานนี่จะยืนยาวสืบไป
ค่ะ จะยืนยาวสืบไปด้วยการร่วมมือของทั้งหน่วยงานรัฐแล้วก็ชุมชนค่ะ
อ่า อ่า ทีนี้มันมีหนามเนาะ
ค่ะ
เนาะ หนาม
ใช่ค่ะเขาจะมีหนามค่ะ
โอ้ ไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าบาทเลย
ตรงกาบลาน ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว ต้นต้นแบบเนี้ยมันเป็นอาหารสัตว์ป่าไหมครับช้างกินไหมมีไง
อ่าไม่ค่ะ
เหรอ
พวกนี้ช้างจะไม่ไม่ได้ยุ่งค่ะ
อืม อืมอืมอืมไม่มีใครมาแตะต้องเขานะ
ค่ะค่อนข้างคง
อืม
คงทนแข็งแรงค่ะเมื่อเขาเติบโต
อืม อืมอืมอืม เนาะความสวยความงามมันก็มีความแหลมความคม
ค่ะ
ป้องกันตัวเองอยู่นะ
ป้องกันตนเองใช่ค่ะ
เออ เอาถ้าพี่เข้าไปพี่ออกได้ไหมเนี่ย
<laughs> เป็นดง
<laughs> นี่ไงครับ ที่โบราณบอกว่า ถ้าทำร้ายพ่อ ทำร้ายแม่มือจะเท่าใบลาน
มือใหญ่เท่าใบลาน
โอ้ ดีไหมฮะ
ใหญ่ของแท้เลยค่ะนี่
ถ้ามือ ไม่ดีเนาะ
<laughs> ไม่ดีค่ะไม่ดี
<laughs> เพราะนั้นอย่าทำร้ายพ่อแม่
ค่ะ
อ่าดีใจได้ไปโคราชได้มาช่วยชาติเรื่องทรัพยากร พี่น้องไม่อนาทรถ้าทรัพยากรเรามีมากมายเชกเช่นป่าทับลานอุทยานแห่งชาตินี่มีดีหลายมาเลยพี่น้องทั้งหญิงชายเอ้า
มาเลยพี่น้อง
<laughs>
ทางยิงชาย
มาเที่ยวให้สบายที่อุทยาน
ทับลาน
แต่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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง